ช็อกฟ้าผ่านางเอกดังประกาศวิวาห์หนุ่มนอกวงการหลังคบกันร่วมปี จากการรายงานข่าวสปอร์ตเทรนเมื่อวันที่ 25 สิงหาคม 65 เปิดเผยว่านักแสดงสาวยุนจินอีกำลังจะแต่งงานกับแฟนหนุ่มนอกวงการในวันที่ 22 ตุลาคมนี้ หลังคบหาดูใจกันมาร่วมปี ซึ่งขณะนี้งานแต่งงานอยู่ในขั้นตอนเตรียมการ และรายละเอียดต่างๆ อยู่ระหว่างการประสานงาน โดยคู่รักที่คาดหวัง โดยฝ่ายชายเป็นหนุ่มนอกวงการที่มีอายุมากกว่าเธอ 4 ปี และเป็นคนที่มีความสามารถทำงานในภาคการเงินสำหรับยุนจินอีเกิดในปี 1990 ปัจจุบันอายุ 32 เขาเดบิวต์ในละครเรื่อง A Gentleman's Dignity ทางช่อง SBS ในปี 2012 ทำให้ชื่อของเขาเป็นที่รู้จักด้วยการแสดงเสน่ห์ที่เด้งดึงของเขาในบทบาทของอิมเอ็กโคตั้งแต่นั้นมา เขาได้เสริมความแข็งแกร่งในฐานะนักแสดงด้วยการปรากฏตัวใน Discovery of Romance The Story of Love และ My Only One เมื่อเร็วๆนี้ในละครสุดสัปดาห์เรื่อง Gentleman and Lady ทางช่อง KBS 2 ที่เธอแยกส่วนเป็นลีเชรยุน ลูกสาวของครอบครัวที่ร่ำรวย และนำความสนุกสนานและเสียงหัวเราะมาให้นั่นเอง